สวัสดีจ้า มาพ้อกับยายบุ๋มคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายบุ๋มสิพากินตำป่าตำบักหุ่งใส่กุ้งใส่ปูมั่วซั่วไปเลยละจ้ะมื้อนี้ตำหลายแนวพี่น้อง เบิ่งได้ไปหยังจ้ะตำอ่า กุ้งสดก็มีพี่น้อง อันนี้คือปูเด้อจ้ะ โอ้ยพี่น้องตำใส่ผักกระจองพี่น้องแซ่บๆพี่น้องผู้ใดอยากนำก็มาเด้อ มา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 สิกินหยังก่อนเนาะพี่น้องเนาะอือพี่น้องน้ำลายยายบุ๋มเฮีย เอ่อให้ยายบุ๋มพากินกุ้งก่อนดีกว่าเนาะแซ่บมาพี่น้องผู้ใดอยากนำกัน กุ้งพี่น้องกุ้งสดน้ำจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอืมพูดนะพันผักมาเนี่ยอืมเผ็ดช่วงใจพี่น้องขนมเส้นอืมบุกครับกรอบดูเอิงธรรมชาติแซ่บพี่น้องแซ่บอีปูอืมเนื้อหวานฉ่ำน่าใส่เบิดหน่วยพี่น้องอืมมาเด้อผู้ใดอยากเผ็ดส่วงขนาดเด้อพี่น้องบางหันชีวิตเป็นเวียนเวียนหัวมากินสมเผ็ดๆนี่ไม่แห้งอืมอืมกุ้งสดจับพริกล้วนๆเลยจ้ะเผ็ดตีบางอย่างครับพี่น้องอืมครับผักไปเก็บมาเก็บเองมาจากสวนเลยหอยเป็นโตแล้วจ้ะแถวนี้ไก่อ่างหอยหลายกินหอย บักเขือหวาน บักนาว บีบใส่เองเลยพี่น้องอื้อหือ สดน้ำก่อน อืม หมูยอก็ใส่ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ คักขนาด อืม ไป สดน้ำ อืม สักพัก เผ็ดแห้งพี่น้อง แล้วก็แซ่บ ยังก็บ่แซ่บส่ำกินมือเนาะ อืม โอ้โห แม่งความพี่น้อง คักคักคัก อืม มันอีปู สุดยอดเลยพี่น้อง ครับ มาเลยจ้ะกินนำกัน แซ่บสวง ผู้ใดกินส้มตำยายบุ๋มมาเลยจ้ะ มา